สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับวันนี้ครับครูจะมาสอนวิชาสุขศึกษานะครับเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะครับระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยนะครับทุกคนต้องมีอยู่แล้วถูกไหมคราวนี้เนี่ยการที่เราจะมาเรียนระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ปไหนหรือมไหนนะครับเข้าเรียนได้ทุกคนเลยทุกระดับชั้นเลยไม่ว่าจะเป็นประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษาเนี่ยสามารถเข้าเรียนได้เหมือนกันนะครับ วิชาสุขศึกษาครับระบบขับถ่ายปัสสาวะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ หน้าที่ครับเรามาดูหน้าที่ของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะเขาบอกว่าอะไรครับระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยมีหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดและกำจัดออกจากร่างกายในรูปของน้ำปัสสาวะโดยผ่านการทำงานของอวัยวะที่สำคัญคือไตนั่นเองเพราะฉะนั้นไตของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดและกำจัดออกจากร่างกายในรูปแบบของน้ำเพราะฉะนั้นไตเนี่ยจะต้องกรองของเสียต่างๆเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลรักษาไตของเราให้ดีมากๆเลยนะเราไปดูกันต่อครับระบบขับถ่ายปัสสาวะ เขาบอกว่าโครงสร้างของระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยมันจะมีอวัยวะต่างๆที่สำคัญมากมายเลยนะครับประกอบไปด้วยครับมีไตมีท่อไตมีกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะครับอวัยวะเหล่านี้เนี่ยทำงานร่วมกันครับในส่วนของ ระบบขับถ่ายปัสสาวะเราไปดูครับว่าหน้าที่ของแต่ละอวัยวะเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรกันบ้างมาดูครับนักเรียน มาดูครับไตก่อนเลยไต เป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วแดงครับมีอยู่สองข้างทางด้านหลังบริเวณเอวนี่ไงไตดูภาพเลยนะจ๊ะ นี่ภาพนี่ไตเห็นไหมนี่เห็นไหม เหมือนคล้ายๆกับเมล็ดถั่วแดงไหม ทำหน้าที่อะไรเมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมว่าไตเนี่ยทำหน้าที่กรองของเสียเช่นน้ำเกลือแร่ออกจากเลือดแล้วกลายเป็นน้ำปัสสาวะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเราก็อย่าลืมดูแลเลยไตของเราให้ดีๆด้วยนะต่อไปครับไปดูอวัยวะต่อไปกันมาดูท่อไตครับนักเรียนครับท่อไตมีหน้าที่ทำอะไรท่อไตเนี่ยเป็นท่อที่ออกมาจากไตแต่ละข้าง ไปสู่กระเพาะปัสสาวะนั่นเองครับท่อไตเนี่ยจะรองรับน้ำปัสสาวะจากไตไปสู่กระเพาะปัสสาวะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของท่อไตคือรองรับน้ำจากไตครับเพื่อนำไปสู่กระเพาะปัสสาวะนั่นเองนักเรียนบอกอ้าวครูแล้วไอ้ท่อไตเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนี่เลยนะจ๊ะนักเรียนนี่ท่อไตเห็นภาพไหม นี่ท่อไตอยู่คือเส้นนี้นี่เองนี่ท่อไตเห็นปะ นะครับต่อไปไปดูอวัยวะต่อไปกันครับ อวัยวะต่อไปครับนั่นก็คือกระเพาะปัสสาวะนะครับกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเป็นยังไงครับมีลักษณะคล้ายถุงนักเรียน มีลักษณะคล้ายถุงอยู่บริเวณช่องท้องด้านล่างทุกคนมีแน่นอน มีหน้าที่ทำอะไรครับมีหน้าที่กักเก็บน้ำปัสสาวะก่อนจะปล่อยออกสู่ภายนอกร่างกาย ทางท่อปัสสาวะนั่นเองนะจ๊ะท่อปัสสาวะอยู่ตรงไหนเนี่ยบางคนบอกครูอยู่ตรงไหนเนี่ยกระเพาะปัสสาวะเนี่ยหนูจับไปแล้วไม่เจอบางคนบอกโอ้หนูจับไปผมมีแต่ซิกแพคครับครูอะไรอย่างเงี้ยนะครับกระเพาะปัสสาวะอยู่ตรงนี้ครับนักเรียนครับนี่ครับสีเหลืองๆเห็นไหมนี่ครูวงไว้ให้แล้วเห็นปะนี่คือกระเพาะปัสสาวะนะจ๊ะต่อไปไปดูท่อปัสสาวะกันครับท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะเป็นท่อเล็กๆครับที่ออกมาจากกระเพาะปัสสาวะเพื่อจะนำน้ำปัสสาวะออกไปนอกร่างกายนั่นเอง นี่นะครับดูตามภาพนะเนี่ยมาดูตามภาพนี่ครูชี้มาให้ดูแล้วนี่ภาพนี้เห็นไหมนี่ท่อเล็กๆนี่เห็นป่ะนี่ โอเคนะครับท่อปัสสาวะจบไปแล้วเดี๋ยวเราบางคนบอกครูแล้วมีวิธีไหมที่เราจะดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะของเราเนี่ยให้มันแบบดีอ่ะให้มันสมบูรณ์อ่ะไม่ให้มันแบบ มีแบบโรคภัยไข้เจ็บตามมาเรามีวิธีไหมครูมีวิธีมาให้ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีที่จะดูแลระบบปัสสาวะของเราเนี่ยนะจะทำยังไงนะครับมาดูครับการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะครับนักเรียนวันนี้ครูมีให้5ข้อครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับให้ระบบขับถ่ายปัสสาวะทำงานได้ปกติด้วยนะครับนักเรียนจะต้องปฏิบัติดังนี้เลยไปดูกันนะจ๊ะ ลุยนะครับ1ครับเขาบอกว่า ควรดื่มน้ำที่สะอาดอย่างน้อยวันละ8แก้วเพื่อให้การทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะเป็นปกติเพิ่มให้ 8-10 แก้วก็ได้นะครับหรือประมาณ 2-3 ลิตร ต่อวัน ต่อวันนะจ๊ะต่อวันอ่ะวันหนึ่งนะครับเราก็กินไปดื่มไปนะไม่ใช่ว่าโอ้รอบเดียวกินไป8แก้วอะไรแบบนั้นไม่ได้ <laughs> แบบนั้นบวมน้ำนะครับนักเรียนนักเรียนก็กินให้มันพอประมาณกับร่างกายเราจะได้เราต้องการน้ำขนาดไหนเราต้องกินไปอย่างน้อยเนี่ย8แก้วนะครับต่อไป2ครับเขาบอกว่า ไม่ควรกั้นปัสสาวะเพราะอาจทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้บางคนอ่ะตอนที่เราอยู่ในโรงเรียนสถานการณ์ปกติยังไม่มีโควิดอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนก็โอ้โหอยู่ในห้องเรียนไม่กล้าขออนุญาตครูกลัวคุณครูมากเลยกลัวคุณครูไม่ให้ไปไม่ได้นะครับนักเรียนก็ขออนุญาตยกมือคุณครูครับคุณครูคะหนูขออนุญาตไปปัสสาวะครับหนูขออนุญาตไปปัสสาวะค่ะก็ได้ใช่ไหมพอ ปัสสาวะเสร็จแล้วนักเรียนก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะครับต่อไปข้อที่3ครับ ไม่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดเพราะจะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักเกินไป และอาจเป็นโรคไตได้อย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ต้นบอกว่าไตเนี่ยมันเป็นอวัยวะสำคัญเพราะมันต้องกรองของเสียต่างๆเลยแล้วถ้าเรารับประทานอาหารที่มันไม่มีประโยชน์มันเป็นของเสียเนี่ยไตก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับอาหารที่มันไม่มีประโยชน์เราก็ควรงดเว้นบ้างหรือละทิ้งมันบ้างนะไม่ต้องกินมันทุกวันนะครับเนี่ยนะครับพวกผงชูรสพวกอะไรน้ำตาลเกลืออะไรพวกนี้นะครับเราก็กินที่มันน้อยลงนะครับต่อไปครับนักเรียนข้อที่4และ ดูแลความสะอาดของอวัยวะเพศอยู่เสมอครับเพราะการมีสุขอนามัยที่ดีเนี่ยช่วยป้องกันการติดเชื้อโรคในระบบขับถ่ายปัสสาวะได้นะเพราะฉะนั้นก็ควรอาบน้ำนะครับแล้วเราก็พอเวลาเราเข้าไปปัสสาวะนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็แล้วแต่ห้องน้ำสถานที่ใดเราก็ควรที่จะชำระให้มันเรียบร้อยนะครับให้มันสะอาดอยู่เสมอนะครับต่อไป5ครับถ้ามีอาการผิดปกติในการขับถ่ายปัสสาวะเช่นปัสสาวะไม่ออกปวดหรือเจ็บอวัยวะเพศในขณะปัสสาวะ ให้รีบบอกผู้ปกครองเพื่อพาไปพบแพทย์นะครับจะไม่ใช่ว่าปล่อยไว้ไม่กล้าบอกหนูอายแล้วหนูโตแล้วหนูปล่อยไว้ดีกว่าอย่างนี้ไม่ได้นะอันตรายมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ บอกผู้ปกครองบอกพ่อแม่เรานะครับแล้วก็ให้ไปพบแพทย์นะคุณหมอจะให้คำแนะนำนะครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับก็จะหวังว่าจะมีประโยชน์มากเลยสำหรับนักเรียนทุกคนนะครับอย่างที่บอกไปไม่จำเป็นต้องอยู่ระดับชั้นไหนสามารถเรียนและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยกับช่องครูพละออนไลน์นะครับรวมถึงคุณครูพละศึกษาด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะนำคลิปนี้เนี่ยไปสอนให้กับเด็กๆของเราก็ได้นะครับและสามารถที่จะนำไปใช้เป็นความรู้เพื่อเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับฝากไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละออนไลน์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ฝากไว้เท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ